สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับพี่น้องเนาะพ้อกันอยู่ตลาดนัดบ้านนาฝายตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับมาพ้อกันอยู่ตลาด ชุมชนครับมื้อนี้ตั้งอยู่ที่ถนนชัยภูมิตาโตนะครับเด้อใกล้ๆราชภัฏ เช้า วันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ครับพามาเบิ่งงัวตลาดแห่งนี้เป็นตลาดชุมชนครับ เป็นเอางัวสายเลี้ยงสายคูณมาครับ สิพาไปเบิ่ง ไม่ได้ขายกันแล้วตัวเนี่ย <coughs> โอ้สายผูอันนี้สายแม่ สายแม่หูหูงาม
ว่าไปก่อนไม่พอ
สายหู ครับ พ่อกับห้อยสารห้อยสารสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ได้อย่างมามื้อนี้
มารถเป่าแล้วก็มันได้ หัว
สตาร์ท
เมียนี่ตัวหนึงกับมันจ้อย
ไม่ห่างลูกเลยเนี่ย
ฮะ
ไม่ห่างลูกเป็นงัวโค้งเนาะ
ครับเพิ่งขายลูกออกนะครับ
สูงโอ้สูงเติบตัวเนี่ย
เติบอยู่ครับ
140ได้อยู่นี่เนาะห้อยเนาะ
แม่น
เปิดตัวไหนเอาห้อยเอา
ฮะ
เปิดตัวไหนเนี่ยให้มีคนอยากได้น้ำเนี่ยงัวโค้งเอาไปเลี้ยงเนี่ย
ได้ กันเอา80เซนนะ
8,000เนาะ
8 8,000
8,000ต่อรองอีกเนาะ
ครับต่ออีกน้อย
มันทับได้บ่นี่
ฮะ
ทับได้อีกบ่เนี่ย
ทับได้อยู่ว่าทับได้เนี่ยมันขายลูกออกเมื่อวานนะครับ
โอ้มันยาวเตือดีตัวเนี่ยไหม
แม่
โอ้เขามันอ้วนเต็มนี่ใหญ่เตือนี่น้อยเนาะ
แม่น
เอาให้บอกเบอร์เนี่ยให้คนอยากได้นะหมอ
085
085
105
105
3362ครับ
3362ห้อยสันเนาะห้อยสันบ้าน
เปลี่ยนบันของเลี้ยงเปลี่ยนตัวผู้น้อยตัวแม่น้อยก็ได้เบิดละคันมากำกันนะครับ
คงเลี้ยง ใบเบิด อันมีงัวมีควายคันอยากขายโทรหาเราก็ได้เนาะ
ครับผม
เราไปเบิ่งให้เนาะประเมินราคาให้ว่าตกลงกันได้ก็ซื้อขายกันเนาะ
ใจครับ
เอาขอบคุณครับห้อยครับผม ครับมาเบิ่งงัวผูคอเชียนครับผมเนี่ย งัวผู สีแดงๆครับ สายขุน สายขุนครับสายขุนเรายังอันนั้นอยู่ ตกน้ำเรื่องอย่างน้อย พ่อเฉียนสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อเฉียนได้มาตัวเดียวดีมือเนี่ย
ได้มันตัวเดียวครับ
สายผูเนาะ
ตัวผู้
เท่าไหร่เนี่ยพ่อถ่ายไปแล้ว
อ้าวก็อยากได้8,500นั่นนะครับ
โอ้พอซื้อได้เนาะ
เอาไปเป็นงัวขุน
เป็นสายขุนเนาะเรายังนั่นอยู่เนาะสูบจากน้อยนึงบ่สูบหรอกล่ะมันได้โค้งเนาะได้โค้งแล้วเนาะพ่อเนาะ
โครงสั่งอยู่
แกเติบไปตัวเนี่ย
กระทบจากน้อยนึงน่ะ หูกระทบ
เอาพ่อบอกเบอร์เนี่ยเอา
ครับ 0884836088
ครับผมเนาะพ่อเชียนเนาะพ่อน้องนกเขาครับผมพ่อเชียนขอบคุณครับ <coughs> สีแดงดีถึงนะพ่อเนาะ คันเราไปอ้วนขึ้นนี่โอ้
ได้
เขายังนี่โอ้เขาจิเขาอยู่เขา
เขาขึ้นอยู่เขาขึ้นอยู่ เขาที่ขึ้นอยู่
มันเขาบ่หลายปานใดเนาะ
ครับมันกำลังเป็นตุ่ม เขากกใหญ่อยู่นี่
มือลึกก็ดีของคนอยู่เด้เนี่ยครับ เอาจากได้โทรหาเรานะครับเด้อของพ่อเชียนครับผมเราห้องไว้8,500จริงเหรอ
ครับอยากได้8,500
ครับครับผมเอา พ่อขน้องพ่อขน้องสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับได้มาจากตัว
ได้มาสองตัวแล้วครับ
เอาเบิ้ง ไป อันนี้โอ้ตัวใหญ่ๆยังไงเนี่ยแม่จามดิหนึ่งไง
ครับขอใบลูกมาครับ
แม่จามแม่หางลูกเนาะท้องว่าง
ว่า14,500ครับเนี่ย
14,500ลูกที่เท่าไหร่เงี้ย
ลูกแรกครับว่าลูกแรกครับขอลูกไว้
ต้องเป็นลูกที่สองเนาะ
ครับ ทับอันนี้กับลูกสองกันแล้วครับ
โอ้เบื่อเลี้ยงอ่างดีพร้อมเนาะ
ครับครับ
เปิด14,500เดียวเอาบอกเบอร์
0935512631ครับ
ครับตัวพุ่นเด้ตัวหลังเด้
3,500ครับ
หนึ่งหมื่น
ห้าที่เขาหาเดือนแล้วครับ
13,500
ครับ ท้องครับไปต่อรองเลย
อันนี้ประกันท้องบ่เนี่ยอ๋อ
ครับประกันครับตัวไหนครับ
ท้องแท้เนาะ
ครับท้องครับ
ท้องแรกท้องสองพอมั้ง
โอ้ตัวนั้นมันลูกสามแล้วครับลูก
โอ้ลูกสามสายไทย
ลูกสี่แล้วครับ
มันหาหยาบ่ไหวไม่แต่ที่ไปตักใส่
หวานที่ได้กินนี่ก็เดี๋ยวก็คนที่ก็ซื้อเราเลย
ผมก็ยิบว่าเป็นยังครับ มีเอาไปทิ้งไว้ก็ดีเขาพูด
13,000
มันแรงนี่
ไปหาทั้งเดียว
ช่วงนี้มันแรง
ถูกไม่สั่นเว้ยแล้ว หวังกว้างไกลเลยแก
เอาไป
โอ้ดูเขามันด้วยเนาะ
หญ้าว่าซั่น
เก่งดิเนี่ยเก่งดิเนี่ยเฮ้ยให้มา
ครับผม
โอ้เก่งบ้านด้วยเนี่ย
เท่าไหร่
ท้องอุ้งลุงอยู่
อายุคู่เจ้า
ในเขาเหงาเนี่ย
3,500 3,500
เลี้ยงบ่เกิน
13,500
ลูกอ่ะ
เกี่ยว3,000แล้วครับ
ได้กินน่องเลยตัวเนี่ย
ท้องครับท้อง
ประกันท้องของเนาะ
ครับ
โอ้เนี่ยของพ่อของน้องครับท้องแท้ๆเลยเนี่ย
ท้องครับ ท้องครับ
13,500
ครับ ได้6 เดือนวะ
เปิด13,000น้อยใครกัน
ครับ อันนี้ของห้อยเนาะ
ครับผม
ห้อยตุ้ยเนาะ
ครับผม
ขายแล้วนะตัวเนี่ย
ขายแล้วครับ
เป็นราคาขายเท่าไหร่
12,000ครับ
12,000เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้เท่าไหร่ต่อรอง
ต่อรองไว้14ครับผม
ลองไป14,000
ครับ
ขายได้12,000 ใกล้เคียงเนาะใกล้เคียง
ครับ ใกล้เคียง
โอเคเอา
ต่อรองแบ่งกันไปทำมาหากินครับผม
ก็พอมีติดกระเป๋าอยู่เนาะนิดหน่อย
พอนิดหน่อยก็ให้คนอื่นได้ไปต่อข้างหน้า
โอ้งัวมันสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
สูง135
135โอ้
โอ้สวยครับงัวต้องการใส่พิมพ์นิยม
สูงเนาะอายุ
พอดีไม่มีเวลาไปขายตลาดใหญ่
อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ตัวนี้ได้ปี5 เดือนครับ
เอาไปขุนได้แล้วนี่เนาะ
ได้ครับ
เอาไปขุนไปขืนได้แล้ว
ครับ
โค้งได้แล้วเนาะ
นาแกคอสั่น ครับผม
หูสั้น
ครับ
แต่หูติดนิดนึง
ครับติดหูนิดนึง
จะโค้งได้แล้ว
ครับโค้งได้สบาย
ขุนได้แล้วเอาขอบคุณครับห้อยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับเบิ้งของงัวแม่บนครับแม่บนเราได้มาสองโคมโคมหนึ่งกับอีกสาวครับ สาวแดงนี่เราห้องไว้เท่าไรจะถามบนให้แล้วพี่น้องเด้อตัวแดงๆนี่เบิ้งรายละเอียดไปก่อนเป็นนั่งอยู่ข้างนอก ตัวแดงๆของแม่บน อันนี้เป็นแม่ลูก
รถป้ายแดงเลยนะรถบัสอ่ะ
แม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อสายบด
คันมันให้บูชาเอาดอกจัก4-5 หมื่นเนี่ย ภาพเดียวกันนี้หรอก อันนี้เป็นหนังก่อนเนาะ อันนั้น เรียกรุ่นแรก ซื้อตั้งแต่ปี 30 กว่า รุ่นพิเศษ
แม่บัวสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แม่บัวตัวแดงๆเท่าไหร่แม่บัว
20,000 อัน10,000
10,000แล้วแม่ลูกเดี๋ยว
แม่ลูกอ่ะอัน20,000
20,000เนาะ
ค่ะ
เอาแม่บัวมีเบอร์โทรศัพท์บ่จำได้บ่ จำไม่ได้เนาะ
จำไม่ได้
เอาเราจับเบอร์บ่ได้ครับเดี๋ยวไปหาเราอยู่ครับเด้อมื้ออื่นอยู่บ้านข่าวเนาะ
จ้ะ
แม่บุญเราเป็นเจ้าของตลาดบ้านข่าวครับมื้ออื่นเปิดคือเอานะแม่บุญเนาะท่านได้ขายกลับไปหาเราก็ได้ครับผม เอาแม่บุญขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ
น้องห้อยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
น้องห้อยมาจะใส่เงื้อ
อยู่บ้านพลัง
โอ้ใกล้ๆเฮาเนี่ย
ครับผม
เป็นสาวลูกกระทบด้วยเนี่ย
ครับผม
ได้จากปีแล้วเหรอนี่
ปี 3 ปี 4แล้วบ่ครับ
ปี 4 เดือนใกล้ทับแล้วเนาะ
ครับ
อยู่ยังตกเว้ยประมาณอีก 5-6 เดือนเนาะ
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่เนี่ยอ๋อ
ไป12นะครับ
โอ้ 12,000
ครับผม
โอ้ พอต่ออยู่ได้เนาะ โอ้เบอร์ลึงก็ดี แข้งขาก็ดีด้วยเนี่ย
ดีหมดแล้วครับ
ดีเบิดทุกอย่าง มีตัวนี้ตัวอย่างสีแดงพร้อมเนาะ
ครับท่านขึ้นเรื่อย
ถ้าท่านในสวนเขาเนาะ
ครับ
เอาบอกเบอร์นี้เอา
063ครับ
ครับ
018ครับ
ครับ
6332ครับ
ครับห้อยหยังครับผม
ห้อยคุ้มครับ
ห้อยภูมิเนาะบ้านพลังเนาะ
ครับผม
บ้านพลังตำบลนาฝายนี่แหละเนาะ
ครับผม
เอาครับกินยาดีพ่อแม่นี่เนาะ
กินเลี้ยงดีหมดแล้ว
เก็บคอเขาเราไว้เนาะห้อยเนาะ
ครับผม
โอ้ยงัวราคาหมื่นกว่าบาท 12,000 วันนี้แม่ ใหญ่เป็นสาวเราดู พูดล่ะดีเติบได้ครับบ่ขี่ได้ได้หนึ่งงัวตัวนี้ อะไรตัวหาแล้วครับเด้อเนี่ยล่ามได้อย่างมากเนี่ย แต่มาใส่สวนเขาเนาะ
ครับ บ่ดื้อแล้วครับ
บ่ดื้อ
สูงก็ได้
ผูกอันคอเอา พูดล่ะกินยาดีๆครับพี่น้องเบิ้ง เอาครับขอบคุณครับห้อยครับขอได้ขายเด้อห้อยเด้อ
พอกำไรเรา300แล้วบอกกันแล้ว
ห้อยดูได้มาจากตัวเนี่ย
ผมได้มา3ตัวครับ
3ตัวแม่ลูกตัวนึงแต่
แม่ลูกตัวนึง
อันนี้กำพร้าจีเนี่ยผู้เบาเนี่ย
ครับอันนี้ผู้
เปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่ผู้เบาเนี่ย
5,500
5,500แม่ลูกกันเด้
แม่ลูก 18,500
ลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวผู้ครับ
เอาบอกเบอร์เนี่ยบอกเบอร์เนี่ย
แรก 0611850037
กับห้อยดูนเนาะกับห้อยดูนเราเป็นเจ้าของตลาดนัดบ้านข่าวเนาะมื้อก็เปิดเนาะคือเอาเนาะห้อยดูนเนาะ
40 โลส่งฟรีครับ
โอ้40 โลส่งฟรีครับอ๋อนี่ช่วงตอนนี้เนาะ พี่น้องก็ไปหาเราอยู่ตลาดนัดบ้านข่าวกันครับพี่น้องมื้ออื่นเปิดคือเก่า
ครับเปิดคือเก่า
ตัวละ50 บาทว่าได้ขายว่าได้เสียตังค์
ได้ขายค่อยได้เสียตังค์
ว่าได้ขายว่าได้เสียตังค์ได้ขายจังได้เสียตังค์โอเค เอาให้ดูขอบคุณครับผม ตลาดนัดบ้านเข้านะครับพรุ่งนี้เปิดที่ ถนนชัยภูมิบ้านเข้านะครับตำบลบ้านอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะพี่น้องเด้อเปิดทุกวันพุธกับวันเสาร์ครับแต่ตลาดนาฝายเปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์ครับพี่น้อง อยากเอาเบิ้งเอาครับ
เหม็นบ่ใจนังว่าเหม็นอะไร
ของเราครับเนี่ย ครับ เบื้องบรรยากาศเมื่อนี้ก็เป็นตลาดชุมชนเล็กๆครับพี่น้องก็ซื้อขายกันดีอยู่ พ่อเนตรสวัสดีครับผม
ครับผมครับ
วันนี้เรียกยังมา
โอ้มีสองตัว
แม่ลูกเตี๋ยพ่อเนตร
สองสี บอครับ
ฮะ
บ่แม่นแม่ลูกหรอก
เตี้ย
ครับนี่แม่สาว
โอ้นี่แม่สาวเตี้ย
ครับ
มีสาวมันมีลูกจะเทียยังอ่ะ
บอประท่านมีลูกครับ
โอ้แม่สาวไม่มีลูกนั่นไทยทับเนาะ
ครับ
สายบด
สายบด
เปิดตัวไหนพ่อตัวเนี้ย
เปิดไว้17,000ครับ
17,000ผู้บ่าวนี่ผู้สาวผู้บ่าวเนี่ย
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวน้อยเท่าไหร่เนี่ยผู้บ่าวน้อยเนี่ย
5,500
5,500เอาเนี่ย 5,500ผู้บ่าวน้อยเนาะ เอาพ่อบอกเบอร์แนว
ครับ
ของพ่อเนตรเนาะ
ครับ
พ่อเนตรอยู่บ้านมีหลายบ่พ่อเนตร
อ๋อมีอยู่10 ตัวนี่ละ
เป็นสายน้อยหรือที่ไหนสายใด
สายหูยาว
สายหูยาวเจ้พ่อเนตรเรามักงอหูยาวนะครับเราสามารถสายหูยาว เป็นราคาเท่าไหร่พ่อเนตรสายหูยาว
โอ้ตัวละ20,000 กว่าก็มี30,000
งามๆก็มีวะดิ
ครับ
เอานี่เบอร์ว่าเราครับเด้อ
สีแดงสีดำมีหมด
0657215539พ่อเนตรจานพิมพ์เนาะ
ครับครับ
บ้าน
วังกำแพง
วังกำแพงเนาะ
ตำบลที่บนอำเภอบ้านข่าของ
ครับผมครับเอาขอให้ได้ขายครับพ่อครับขอบคุณครับ เอาเวลาหันหน้ามาดูล่ะเอ้ย หันหน้ามาเวลาหันหน้ามาพี่ดู
ปล่อยไปจะไปอะไรขนาดนี้ล็อกคอก็แบบนี้ พามาแล้วออกมาแล้วเนาะไปดันมาดูไป
คุณเรื่องดีของเราอยู่ครับ มันได้ทับยังเนี่ยเพื่อนพ่อเนี่ย
ครับ
มันทับยังเนี่ย
ยังมาทับเหรอครับ
เดี๋ยว เอาเลยครับเอา เราจากไอ้หน้าเราบ่โทรมาเสียอยู่ ครับสำหรับวันนี้ก็จะขอจบคลิปตลาดนัดบ้านนาฝายไว้สำนี้นะพี่น้องเด้อก็ตลาดน้อยๆก็ซื้อขายกันดีอยู่ครับพี่น้องก็ ในห้อยก็มาซื้อมาหากันดีอยู่สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ